สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่คำชะโนดนะคะ
เสร็จแล้วนะครับท่านกล่าวนโมสามจบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นิ้ง นิ้ง แป๊บหนึ่งก่อน
สาธุ
แป๊บหนึ่งก่อน
กายวาจาจิตัง
เดี๋ยวพี่ถอดอันเอาเงินใส่ให้แม่ให้หมดก่อน
อาหังวันทา นาคาธิบดี
เงินแม่
วิสุทโธ วิสุทธิเทวา
ตอนนั้นนะไปเห็นเยอะนะ
อยู่ไหนตู้นะอยู่บ้างไหน
ปทุมมานาคี
ว่าเขาย่างไก่มาแล้ว
วิสุทธิเทวี
เห็นตู้ยอดอยู่
บูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
เอ้ยไปกราบนี่อีกเดี๋ยวปะ
ปทุมมานาคี
บัดนี้เขาก็ว่าเดินทางปลอดภัย
วิสุทธิเทวี
นั่นนะกราบตรงเนี้ย
บูเชมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา
อ๋อนี่ไงตู้อะ
นาคาธิบดี
เดี๋ยว
ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะ
ปทุมมานาคี
โทษนะคะ
วิสุทธิเทวี
จ้ะจ้ะ
บูเชมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุทโธ ในย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ลูกหลาน ได้น้อมนำเครื่องสักการะ
ตู้ก็ได้วะ
มีดอกไม้ธูปเทียน บายสี มาคูบุรี พวงมาลัย ปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอให้ท่านจงรับ รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทางหน้าที่การงาน การเงิน
น้อยเปิดให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะไปทำให้แม่
ธุรกิจ อาชีพ
ให้หมดเลย
โชคลาภวาสนา
แม่ฝากมา
ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา
สาธุ
ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเออ
สา
สาธุสาธุสาธุเอาพระถวายในพระมหาภูมิอะไรบายสีเด้อเอาพระถวาย
ธุ สาธุ
แม่ครับเมื่อกี้ไปเจอกันแล้ว
โอ้
นามินวันนี้มามี่
แม่น้องนี่ถูก
มามี่
บอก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 หญิงไทยดิ ไทย
นี่มามี่
พาน
นี่มามี่
ใช่ พานไปขอพานมาเนี่ยเพิ่นเอาไปให้เพิ่นนำ พานที่อันเนี้ยไปขออันนั้นเนี้ยออกเอา
นั่งไกล
จ้ะ
เนี้ย
ถ่ายใกล้เลย
จ้ะ เพราะหนูซูมได้
อ่ะเสร็จแล้วกล่าวนะโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ
หนูขยายได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ห้าสอง เข้าไปขอพานมาเด้ออย่าขึ้นเพิ่นเด้อ
สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี ตาติยัมปิที่แทรี
เอามาสามคนเขาด้วย
บูเช
ขนาดมาอยู่กลาง
สาธุ จุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญ
ถือดีๆเด้อถือดีๆโอเค โอเคมามี่แม่
อยู่วัดคำชะโนดจ้า
คนไล่ทุกมือเนาะ
อืม วันนี้มีบุญมาถึงแล้วจ้า
มาครั้งแรก
อืมเพิ่งมาครั้งแรกจ้า
วันนี้มีบุญวาสนา
บุญวาสนามาถึง ปู่ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาจ้า งั้น อยู่ข้างหลัง พี่จะถ่ายค่ะ โอเค จะได้เห็นเราสามคน อ๋อที่เราเดินมานี่เนาะ
อมออกมานี้เนาะ
อืม
อมมาคือเก่าอีหนวันนึกว่ามันอีอยู่ไก่ฟ้าไปก่อน
เออ
นี่ก็ให้เข้าห้องน้ำเลยออกมา ปานนั้นเพิ่นกำลังอีโตสหาวแต่พูดอีกเด้เนาะ
อืม
กินกาก็ยังมาบอกเลยเนาะกินกายังมาบอกห้อย อืม เป็นขึ้นมาห้าอย่างดีเนาะ ขึ้นมาห้าอย่างดีเนาะ
อืม กิ้งก่าให้โชค
กินกากะเกาแล้ว
กิ้งก่าให้โชคให้ลาภ
กินกาตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง อืม เก้า
อืม
อีลีก็
เออ
บ่เสียเราเบิ่งไปนี่เห็นอีหักอี อืม บ่ให้
จิ้งจกอะไรนะหกเจ็ดเจ็ดหกอ่ะ อันนี้เป็นเก้าเนาะ นิ้ง พี่ลืมบอกหนู
แม่เมื่อย ถามเมื่อยแห้งบ่ลูก เอ้ย กลับบ้าน
แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องยายหลานพาเพลินจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย